สวัสดีครับพี่น้องครับบรรยากาศช่วงเช้าวันที่ยี่สิบสองแล้วเด้อพี่น้อง เมื่อนี้บ่าวตึ๋งปทุมราชครับมีงัวครับเป็นงัวทองสองตัวและกางัวโคมแม่ลูกสดๆอีกหนึ่งโคมครับ รวมเป็นสามชุดนำกันครับเมื่อนี้ครับมาเบิ่งงัวทองตัวแรกกันเลยครับตัวนี้แพ็คคู่เด้อพี่น้อง งัวคอกเดียวกันครับเป็นลูกพี่ลูกน้องกันครับพี่น้องครับทองทั้งสองตัวเลยครับ ซื้อสองได้สี่ครับโคมนี่ครับเปิดไว้ครับ สามหมื่นสี่พันเด้อซื้อสองได้สี่ครับนี่ครับ กินเฟื่องดีแห้งครับ งัวสาวทองแรกอันเพิ่นสมแต่หน่อยครับพี่น้องครับสมตั้งแต่อยู่ป หกพุ่นละครับขั้นเป็นคนครับนี่ครับ ตัวดำนี่ท้องหกเดือนครับ ตัวโบดพุ่นตัวโบดพุ่นเจ็ดเดือนกว่าแล้วครับตัวโบดครับ เจ็ดเดือนกว่าแล้วครับตัวโบด ตัวนี้ประมาณหกเดือนครับเพิ่นทับตัวไว้ทั้งสองตัวครับเพราะว่างัวสาวครับ สมตั้งแต่อยู่ป หกครับพี่น้องครับสามหมื่นสี่พันครับ แพ็คคูเดอร์สามหมื่นสี่พันซื้อสองได้สี่ครับ ชุดนี้ซื้อสองได้สี่ครับสามหมื่นสี่พันครับ สูงร้อยสามสิบเมื่อทั้งสองตัวครับเป็นงัวคอกเดียวกันครับพี่น้องครับ กูนะโอ้ยเบิ่งกินเฟื่องครับกินเฟื่องดีแห้งครับ กินเฟื่องดีเด้อครับสองตัวนี้ครับ แพ็คคูเลยพี่น้องแพ็คคูเลยยกชุดเลยสามหมื่นสี่พันครับ ถือตัวละหมื่นเจ็ดเท่านั้นครับพี่น้องครับ อันนี้เป็นราคาแพ็คคูครับสามหมื่นสี่พันครับพี่น้องครับ ยกชุดไปนำกันเลยเด้อครับชุดนี้ครับ เล็บดีครับเล็บดีแข้งขาดีเบิด ประกันท้องครับหลายคนอาจสิบ่เชื่อ <laughs> เพราะว่างัวยังหน่อยครับมันเป็นงัวดอครับพี่น้องครับงัวดองัวสมแต่หน่อยครับ หนังหนาเมดทั้งสองตัว เบิ่งแน่กินเฟื่องดีขนาดครับ ตัวนี้สิเข้าแปดเดือนแล้วครับท้องตัวนี้หกเดือนกว่าครับ ตัวนี้เจ็ดเดือนกว่าครับ สามหมื่นสี่พันครับงัวดีบ่มีปัญหาหยังครับสดๆเลยประกันท้องให้อย่างดี แพ็คคูเด้อพี่น้องสามหมื่นสี่ส่งฟรีสองร้อยโลเล็บดีขอเท่าดีแข้งขาดีครับ เพศดำปื้อๆนี่เบิ้งช่วงท้ายครับ ตัวนี้สีมุมมักตาลครับ ตัวนั้นสีกาบไลครับ เพศดำมาทั้งสองตัวเด้อนมสีเต้าโอ้สดแห้งครับ เลี้ยงไปก็สิใหญ่ไปหนาเด้อครับงัวเพราะว่างัวอายุยังน้อยครับ งัวอายุยังน้อย สมตั้งแต่อยู่ป หกครับงัวสองตัวนี่โอ้ยดอขนาดเลยดอขนาด นี่เป็นงัวไทยกลางครับกลาง กลางไงอยู่นะครับเพราะว่าเพิ่นสมแต่น้อยครับ พี่น้องมากกะยกชุดเลยเด้อครับขายแพ็คคู่ครับตัวนี้ครับ ขายแพ็คคู่ครับสามหมื่นสี่ครับชุดนี้ครับ สูงร้อยสามสิบเมื่อทั้งสองตัวครับ สนใจโทรหาบ่าวตึงเด้อพี่น้องเด้อ เล็บงามมาทั้งสองตัว หนังหนามาทั้งสองตัว นิสัยเชื่องบ่ดื้อบ่ซนครับบ่ดื้อบ่ซน อันนี้สีมุมหมักตาลสุดยอดเลย นี่ครับ สามหมื่นสี่พันส่งฟรีสองร้อยโลสนใจโทรมาหาบ่าวตึงได้ครับ ซื้อสองได้สี่ครับ ซื้อสองได้สี่ครับชุดนี้ครับ เป็นงัวทองมาทั้งสองตัวตรวจทองเรียบร้อยประกันทองเด้อพี่น้อง ประกันทองเด้อคุณพ่อคุณแม่หางัวทองไปเลี้ยง เลี้ยงง่ายๆครับโคมนี่เลี้ยงง่ายๆถือกันดี เขาข้อกับปล่อยใส่ใส่กันเลยครับปล่อยใส่น้ำกันเลย ถือกันดี สุดยอดอีหลีครับชุดนี้ครับ อ่าสนใจโทรมาครับเดี๋ยวไปเบิ้งแม่ลูกครับวันนี้ครับ